สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูแพรมีงานให้เด็กๆทำทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกค่ะ คุณครูแพรมีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ ช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้วค่ะ เด็กๆฝนตก คุณครูแพรอยากถามเด็กๆว่าถ้าคุณครูแพรจะออกจากบ้าน แต่ว่าฝนตก คุณครูแพรต้องเตรียมตัวและก็ต้องแต่งตัวยังไงบ้างคะ คุณครูแพรอยากให้เด็กๆลองทำให้คุณครูแพรดูหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าคุณครูแพรจะออกจากบ้าน หรือว่าเด็กๆจะออกจากบ้านแต่ว่าฝนตก เด็กๆต้องพกอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ต้องแต่งตัวยังไงนะคะ คุณครูแพรรอชมภาพน่ารักน่ารักจากเด็กๆอยู่นะคะ ส่วนงานชิ้นที่2ค่ะ เรามาทำใบงานกันเหมือนเดิมนะคะ2ใบค่ะ ใบแรกค่ะเป็นใบนี้เลย ส่วนใบที่2เป็นใบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใบงานใบแรกนะคะ คือใบนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนภาพแล้วระบายสีวงกลม เท่ากับจำนวนที่นับได้นะคะ ข้อ 1 เขาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาทำข้อ 2 พร้อมครูแพรเลยนะคะ ว่ามีหมวกทั้งหมดกี่ใบ นับพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ใบใช่ไหมคะ เขาก็จะให้เด็กๆนะคะ มาระบายในวงกลมอย่างนี้ 7 อัน 1 2 3 4 5 6 7แบบนี้นะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็มาเขียนเลข 7 ในช่องนี้ค่ะ เลข 7 ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เราจะมานับกล่องว่ามีทั้งหมดกี่กล่องนะคะ นับพร้อมกันนะคะ เด็กๆ นับแล้วขีดออกด้วยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็ให้เด็กๆระบายสีทั้งหมด 9 วงนะคะ 9 วงกลมนั่นเอง 1 2 นับเองนะ 3 แล้ว ต่อไปอะไรเอ่ย 9 9 แล้วก็ให้เด็กๆเขียนเลข 9 นะคะ เด็กๆเลข 9 หัวขึ้นนั่นเอง เลข 9 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ให้เด็กๆลองทำเองนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขที่หายไปแล้วก็เขียนตามเส้นปะด้วยนะคะ เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือเลข 1 1 แล้วเลขอะไรเอ่ย 2 3 4 5 5แล้วอะไรคะ6 7 8 9 10 11 10อะไรคะ12มี1กับ2 13มี1กับ3 14มี1กับ4 15มี1กับ5 16มี1กับ6 17มี1กับ7 18มี1กับ8 19มี1กับ9แล้วก็20มี2กับ0 21มี2กับ1 22มี2กับ2 23มี2กับ3 24มี2กับ4 25มี2กับ5 26มี2กับ6 27มี2กับ7 28มี2กับ8 29มี2กับ9 30มี3กับ0ส่วนหนอนอีก1ตัวให้เด็กๆลองไปทำเองดูนะคะ
ง่ายไหมคะเด็กๆใบงานของคุณครูแพรเริ่มง่ายสำหรับเด็กๆแล้วนะคะที่สำคัญอย่าลืมระบายสีนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูแพรนะคะเมื่อฝนตกเด็กๆต้องแต่งตัวยังไงและก็พกอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะคุณครูแพรรอชมภาพน่ารักน่ารักจากเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ